สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวมินยาวดีบุญกิจ นักวิชาการแรงงาน กับข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายเจเลภูลช่วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ หอประชุมจังหวัดระนอง ศูนย์ราชการจังหวัดระนอง โดยมีนายสมเกียรติศรีสเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธี และเวลา สิบนาฬิกา นายเจเลภูลช่วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายมนูพงษ์นาระนอง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวมินยาวดีบุญกิจ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมการตรวจแรงงานแบบบูรณาการ เพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การลักลอบทำงานอย่างผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าว ตรวจสอบการกระทำผิดกฎหมายแรงงาน และประชาสัมพันธ์แนวทางการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการ ณ เขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายเจเลภูลช่วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนเมษายน เพื่อหารือข้อราชการและรับทราบนโยบายการปฏิบัติ รวมถึงรับทราบปัญหาการปฏิบัติงานองค์กรภาครัฐและเอกชน ณ ห้องประชุมรัตนรังสรรค์ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดระนอง โดยมีนายสมเกียรติศรีสเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในที่ประชุม วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเจเลภูลช่วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงทะเล ได้ทำการรณรงค์วิธีป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาให้แก่ลูกจ้างทุกคน วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ร่วมกันทำกิจกรรม ห้า สอ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ในสำนักงาน และเวลา สิบสาม นาฬิกา นายเจเลภูลช่วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกท่าน เข้าร่วมประชุมสำนักงานประจำเดือนเมษายน ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงาน สรุปผลการดำเนินงาน และรายงานปัญหาอุปสรรค ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายเจเลภูลช่วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในที่ประชุม วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง ร่วมกับองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน กำหนดจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดระนอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้ชื่องาน แรงงานระนองจิตอาสาพัฒนาด้วยหัวใจป้องกันภัยยาเสพติด โดยดำเนินกิจกรรมการปลูกต้นไม้ กิจกรรมเก็บขยะ และทำความสะอาดพื้นที่สาธารณประโยชน์ ณ โครงการชลประทานขนาดเล็ก ฝายคลองหลุมถ่าน หมู่ที่สี่ ซอยเจ็ดท่อ ตำบลบางนอน อำเภอเมืองจังหวัดระนอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สังคมทุกภาคส่วน ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญต่อความเจริญก้าวหน้าของเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย พร้อมทั้งมอบสื่อประชาสัมพันธ์ด้านยาเสพติดให้แก่สถานประกอบกิจการ เพื่อสร้างเจตคติที่ดี และเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ด้วยความร่วมมือของเครือข่ายแรงงาน สำหรับคลิปนี้ขอจบการเสนอข่าวเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ